ถ้างูกินหางถ้ามันเป็นของจริงนะที่มันกินหางของมันเองจริงๆแล้วเราไปเห็นเข้าเนี่ยโบราณเขาเชื่อว่ามันจะเป็นเครื่องรางหรือวัตถุมงคลชั้นเยี่ยมเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภและความเจริญรุ่งเรือง
ครับ
และถ้าหากว่ามีครูบาอาจารย์เก่งๆอย่างทางสายเหนือสมัยโบราณนะ ไปให้ท่านทำพิธีกรรมหรือปลุกเสกให้เนี่ย เอาไว้ใช้เป็นเครื่องรางประจำตัวเมื่อเอาครอบหัวปุ๊บเนี่ยมันล่องหนเขามองไม่เห็น
อ๋อ
ไม่มีใครมองเห็นเขาว่างั้นนะ
ครับครับ กราบสวัสดีครับอาจารย์คมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่าน
ครับอยากให้ท่านอาจารย์วิเคราะห์นิดหนึ่งครับว่าปีนี้ยังอยู่ในปีมังกรใช่ไหมฮะ บางคนบอกว่าเข้าปีงูแล้วงูเล็ก มีแต่ความรุนแรง อาจารย์ลองวิเคราะห์สิครับว่า ยังไม่ถึงปีงูเล็กปีมะเสงนะฮะ แล้วเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราจะอนุมานได้ไหมว่าเป็นปีงูไฟปีงูหายนะครับอาจารย์
ก็คือถ้าตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยจีน นะโลกเราเลยมันตกธาตุไฟมาตั้งหลายปีแล้วนะ
อ๋อครับ
มันตกอยู่ในธาตุไฟ มันไม่ใช่เฉพาะว่ามาเสงเรื่องงูธาตุไฟ นะ <coughs> ศาสตร์ของจีนเนี่ยโลกเราเข้าสู่ยุคธาตุไฟมายาวนานแล้ว
ครับ
แล้วยิ่งช่วงปีใหม่หรือปีหน้าเนี่ย ตรงกับปีมะเสงงูเล็กซึ่งถ้าเป็นตำราโหราศาสตร์ไทย ถือว่าเป็นธาตุไฟ ทีนี้มันก็เหมือนยกกำลังสอง นะ แล้วก็มันก็เป็นโดยสภาวะธรรมชาติด้วย สภาวะโลกร้อนไง
ครับ
สภาวะก๊าซเรือนกระจกทำให้โลกร้อนขึ้น เมื่อโลกมันร้อนขึ้นทุกอย่างมันร้อนขึ้นตาม นะไอ้เรื่องของอัคคี เรื่องของ ไฟนะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา และโดยเฉพาะ ผมวิเคราะห์มาตั้งแต่ 2567 นะ
ครับ
มันจะมีภัยพิบัติจากธาตุทั้งสี่ก็คือดินน้ำลมไฟ
ครับ
นะแล้วไฟมันเป็นธาตุสุดท้ายไง นะดินน้ำลมไฟ
ครับ
ฉะนั้นเรื่องของ วิกฤตจากเรื่องของไฟนะหรือว่าอัคคีภัยนะ มันก็จะส่งผลไปจนถึงโน่นแหละ ถ้าตำราฝ่ายจีนก็ถึง ตรุษจีน แต่ถ้าตำราโหราศาสตร์ไทยมันก็ส่งผลไปถึงเมษายนสงกรานต์
สงกรานต์
แล้วโดยเฉพาะในช่วงนี้นะ <coughs> พอเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยอากาศมันแห้งนะ อย่าลืมนะความชุ่มชื้นไม่มี
ครับครับ
อากาศมันแห้ง มันจะก็เลยเกิดอัคคีภัยขึ้นง่ายและโดยเฉพาะมันมีลม ลมนี่มันมาโหมกำลังให้ไฟ
ครับ
ยิ่งลมแรงเลยก็ยิ่งไปกันใหญ่เลย
คลิปนี้ก็จะเรียนถามอาจารย์คมนิดหนึ่งนะครับเกี่ยว กับวัตถุมงคลในรูปแบบของเครื่องรางของขลังนะครับอาจารย์นะ ที่อยู่ตรงหน้าท่านอาจารย์คมเป็นรูปของงู
ฮะ
ผมก็คิดว่าเป็นรูปอสรพิษหรืออะไรอาจารย์บอกให้เรียกงูนะฮะ งูนี่ทำไมหลายๆประเทศมีความเชื่อว่าเขาเป็นสัตว์ที่มี คุณสมบัติพิเศษครับอาจารย์
ก็มันเป็นความเชื่อของคนยุคโบราณดึกดำบรรพ์ นะเพราะว่าหลายพันปีมาแล้วหรืออาจจะเป็นหมื่นปี ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับงู
ครับ
แล้วก็ยกย่องงูเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ นะ
อืม
ถือเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีความพัวพันเกี่ยวกับ สิ่งเร้นลับต่างๆเช่นว่าเป็นสาวกหรือว่าเป็นสื่อ ตัวแทนของพระผู้เป็นเจ้าพระเจ้า ปีศาจซาตานแล้วแต่จะมาในรูปของงู
ครับครับ
นะ แล้วก็ทุกมุมโลกด้วยซ้ำไปนะมนุษยชาติในยุคก่อนโน้นทุกมุมโลก ก็มีความเชื่อแบบเดียวกัน ว่างูไม่ใช่สัตว์ธรรมดา ถือเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ที่มาเป็นรูปธรรมกันจริงจังนะ ก็ในยุคอียิปต์โบราณ
ฮะ
นะแล้วก็ชมพูทวีปในยุคศาสนาพราหมณ์
ครับ
จนมาถึงฮินดู นะ แล้วก็จีนนะ แล้วหลังจากนั้นอารยธรรมความเชื่อนี้มันก็แพร่เข้ามาสู่เอเชีย นะแม้กระทั่ง ไทยเราหรือว่าตระกูลลาวทั้งหลายในยุคโบราณ นะ เขาก็มีความเชื่อเรื่องนี้ แล้วทีนี้เมื่อมีการนับถืองู ยกย่องงูเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ การเป็นมนุษย์เราเนี่ยมันมี การมโนจินตนาการ เมื่อมีมโนจินตนาการเนี่ย ก็เลยมีการ สร้างรูปลักษณ์ของงูเทพเจ้าขึ้นมาใหม่ อย่างเช่นว่าจีน ก็เอางูเนี่ยมาผสมกับสัตว์ต่างๆขึ้นมาจนกลายเป็นมังกร นะ
เฮ้ยเจ้ามังกรนี่รูปแบบก็คืองู
งูเดิมก็คืองู
งูมาก่อน
นะก็คืองูใหญ่
อืมครับ
ส่วนลาวและไทยของเราล่ะ ก็มาเติมหงอนเข้าไป
อืม
ที่หัวของเติมเคราเข้าไป นะที่หางก็เป็นหาง แหลมๆเหมือนงูธรรมดาก็ใส่พวงกระหนกเข้าไป
ครับ
กลายเป็นพญานาค เห็นไหม
ก็คืองู
ก็คืองูนั่นแหละ
งูใหญ่เหมือนกัน
เพราะดั้งเดิมมันก็เป็นแค่งู นะอย่างอียิปต์เนี่ยเขาก็ใช้แค่รูปงูเขาไม่ได้แปลงเป็นรูปอื่นเลย
งูตรงๆเลย
งูตรงๆเลยนะ
อืม
แล้วของพราหมณ์ดั้งเดิมล่ะ ก็คืองู คำว่านากาหรือนาคาของเขาเนี่ยมันก็คืองูเห่า มันไม่ใช่พญานาคอย่างเรานะคำว่านาคาหรือนากา <coughs> ของอินเดียน่ะ
ครับ
คืองูเห่า มันเป็นอย่างนั้น
ที่มันชอบเป่าปี ก็คือแบบนั้นนะ
ตัวนั้นแหละ
อืม
แล้วยุคหลังๆมา เขาก็เอางูเห่าเนี่ย ไปเติมหงอนเข้าไปนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ดูสวยงามอะไรหรอก
ครับ
แต่พอมาถึงไทยเราเนี่ยแล้วโดยเฉพาะยุครัตนโกสินทร์เนี่ย เติมหงอนเนี่ยเป็นกนกลายกนกไปเลย หางก็เป็นลายกนกหมด ซึ่งตามหลักเดิมเนี่ยมันเป็นหงอนเฉยๆ
โอ้
เหมือนหงอนสัตว์ทั่วไปนี่แหละเป็นงูมีหงอน
โอ้จินตนาการซะเลิศเลย
เป็นงูมีหงอน
อืมครับ
นะ แล้วก็ดูนั่นที่บรรดาปราสาทหินของเขมรทั้งหลายเห็นไหมนะ
โอ้โหงูน่าเกลียด
ยุคขอมอ่ะ
น่าเกลียดมากเลย
เขาก็เป็นงูธรรมดาธรรมดายุคต้นเลยนะ
งูธรรมดา
ยุคหลังๆมา ก็เลยเริ่มใส่มงกุฎให้งู <laughs> เอามงกุฎไปครอบใส่งูเข้านะแต่มันก็เป็นศิลปะเชิงขอมครับ
เชิงของอืม แล้ว
อันนี้แหละก็ในความเชื่ออันนี้แหละว่างูเนี่ยเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะ งู <coughs> เป็นตัวแทนแห่งหลายๆอย่างแล้วแต่ว่าชาติพันธุ์ใดจะเชื่อทางไหน <coughs> เรียกว่า เป็นสื่อสัญลักษณ์ แห่งโชคลาภก็มีเป็นสื่อสัญลักษณ์แห่งสติปัญญาก็มี เป็นสื่อสัญลักษณ์แห่งการ บำบัดรักษาก็มี
ครับ
นะ อย่างของฝรั่งยุโรปนะของเขาก็มี ตาสัญลักษณ์งูซึ่งปัจจุบันเนี่ยแหละเราเอามาเป็นตาสัญลักษณ์ของ กระทรวงสาธารณสุข
สุขอ่า
นะและสาธารณสุขโลก
ครับครับ
ใช้ทั้งโลกเลย
ใช้ทั้งโลกเลยนะฮะ
ก็ใช้ตางูนี่แหละเห็นไหมล่ะ
ไอ้เจ้าแอติเลียสอะไรใช่ไหมอาจารย์ที่ทำเป็นงูใช่ไหมฮะ
ฮะ
อาจารย์เคยทำอ๋อ
ใช่ เหรียญแอสคลีเพียสนะ
อ๋อ
เทพแห่งการ
รักษา
เทพแห่งการรักษาเทพแห่งการพยาบาล
ครับ
นะ ถ้าจะเปรียบกับพุทธศาสนาของเราก็หมอชีวกโกมารภัจจ์นะ
เหมือนกัน
ถ้าจะเปรียบกับจริงก็หมอฮูโต
อ๋อ
คนเดียวกันนั่นแหละ นะ แต่ทีนี้สากลโลกเรายึดเอาของฝรั่งเป็นหลัก เราไม่ได้ยึดเอา
อ๋อ
ของพุทธศาสนาไม่ได้ยึดเอาของเต๋าจีนนะแต่เขายึดเอาสาธารณสุขโลก
อ๋อครับ
ก็เลยได้งูซึ่งมันเป็นไม้เท้าหรือเป็นกระทาของแอสคลีเพียสเขา
อ๋อเขาใช้ไม้เท้าเป็นงูนะฮะอ๋อ
แล้วทีนี้เรื่องความเชื่อนะเรื่องของงูเนี่ยมันก็เหมือนจะฝังอยู่ในสายเลือด นะแล้วโดยเฉพาะคนเอเชีย
ครับ
คนเอเชียทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นไทยเราเขมรก็ตาม นะ มีความเชื่อเรื่องนี้มากแล้วก็มีตำนานเกี่ยวกับงูหรือพญานาคเนี่ยนะ มากมายเขมรเขาก็มี นะ เขมรเขาก็มีความเชื่อว่าต้นวงหรือว่าบรรพชนของคนเขมรก็คืองูหรือนาค
อ๋อ
นะ ก็เหมือนว่าพระเจ้าแผ่นดินของเขาองค์แรกพระทองอ่ะ
บรรพบุรุษ เป็นงู
ก็ได้มเหสีเป็นนาคเป็นนางนาค
อ๋ออ๋อ
ลูกสาวพญานาค แล้วก็ดูสิลาวอ่ะ ศรีสัตนาคณหุตเห็นไหม
อ่าอ่า
ศรีสัตนาคณหุตก็สัตนาก็สัตนาค
ศาสนา
สัตตะแปลว่า10 นะนาคทั้ง10
ครับ มันก็ผูกพันจริงๆนะอาจารย์นะผูกพันกับความเชื่อ
ใช่ แล้วยังตำนานแม่น้ำโขงอีกเลยเห็นไหม
โอ้นั่นลึกลึกซึ้งเลยอาจารย์
พญานาคทั้งนั้นแหละตั้งแต่ตอนใต้ของจีนมาตำนานหนองแส
พญานาคทั้งนั้น
นะจนกระทั่งมาถึงตำนานธาตุพนมนะอุรังกธาตุเนี่ย ล้วนแต่มีพญานาคเกี่ยวพันและพัวพันทั้งสิ้น นะ แล้วในความเชื่อระดับชาวบ้านของเราอะ งูเจ้าที่ งูเฝ้าทรัพย์
นี่ไอ้งูเจ้าที่เนี่ยอาจารย์
เห็นไหมล่ะ แล้วเขาก็มีจริงๆไม่ใช่เรื่องงมงาย นะ
เป็นเรื่องจริงนะอาจารย์นะ
ใครจะหาว่างมงายไม่จริงครับผมกล้าเถียงเลย
อันนี้ยืนยันเลยนะว่างูเจ้าที่มีจริงนะฮะ
มีอยู่จริงๆนะแล้วเท่าที่เคยเห็นนะ ที่ตรงไหนที่เป็นที่วัดร้างที่อะไรที่ค่อนข้างที่อาถรรพ์หรือที่แรงที่เชื่อกันว่าเจ้าที่แรงเนี่ย มักจะมีงูเจ้าที่อาศัยอยู่ และโดยเฉพาะงูเจ้าที่เนี่ยจะปรากฏตัวให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆนะแต่พอไปค้นหาจริงๆไม่มี
ไม่มี
นะ
แปลกมากเลย
สมมติว่าเนี่ยจอมปลวกตรงเนี้ยจอมปลวกใหญ่ค่อนข้างใหญ่ นะจะมีงูเหลือมหรืองูเห่าขนาดใหญ่หรืองูจงอางขนาดใหญ่นะเข้าออกบริเวณจอมปลวกนี้ตลอด แต่ไปค้นดูบริเวณรอบจอมปลวกก็ไม่มีรูมีโพรงอาศัยทั้งสิ้น ซึ่งไปที่อื่นก็ไม่เคยไม่เห็นนี่นะบางทีมันเป็นพุ่มละเมาะอย่างเงี้ย งูเลื้อยเข้าไปตรงนี้แล้วก็จะหายเลยหายเลย ไม่มีที่จะเลื้อยออกไปทางอื่น แต่พอไปค้นดูตรงนี้จริงก็ไม่เจอ
แล้วมันจะเกี่ยวพันกับความเชื่อที่เราคุยกันนอกคลิปไหมว่า เจ้าแม่งูจงอางที่พระรามสอง
ฮะ
ที่เขาบอกว่าจะต้องแก้แค้นเพราะว่ามนุษย์ไปทำลูกเขาตายเท่ากับจำนวนที่มนุษย์เสียชีวิตปัจจุบันคือ270กว่าแต่ท่านอาจารย์คมบอกงูจริงๆแล้วมีไข่แค่เท่าไหร่ครับกี่ฟอง50
อืม ไม่เกิน50
ไม่เกิน50อันนี้ก็ถือ
งูบรรดางูเห่างูจงอางถ้าเป็นงูรุ่นรุ่น
ครับ
ก็จะมีตั้งแต่10กว่าฟองขึ้นไป
ครับ
ไปจนถึง20 20กว่า30 30กว่า โดยส่วนมากอยู่ที่30กว่า40 มันจะไม่เกินนั้น
อืม ครับ
นะไม่เกินอย่างนั้นหรอก
แล้วไอ้ตรงความเชื่อตรงนี้อาจารย์คิดว่าเราจะทำยังไงให้ความเฮี้ยนหรือแรงอาฆาตของแม่งูถ้ามีจริงนะฮะหมดไปครับอาจารย์
มันก็ต้องหนึ่งมีการขอขมาสองก็ต้องมีการทำบุญให้เขาเป็นการทำบุญใหญ่ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เขาเป็นการชดใช้กัน แล้วแต่ตามความเชื่อเนี่ยงูเนี่ยมันมีแรงอาฆาต จริงๆแล้วมีแรงอาฆาตจริง
ครับ
นะ เขาถึงว่าสมัยก่อน เวลาเขาทุบงูตีงูนะเขาถึงพยายามไม่ให้มันจ้องตาเรา
ถ้าเพราะอะไรฮะจึงไม่ให้จ้อง
มันจะจำ
อ๋อ
มันจะจำแล้วมันจะแรงอาฆาตของมันมันจะจำได้หลายภพหลายชาติ ไปไหม
โอ้โห อ๋อห้ามจ้องตางูนะอาจารย์
ใช่เขาไม่ให้จ้องตา
มันก็แปลกนะว่าความคิดของท่านอาจารย์เนี่ยมีความรอบรู้ด้านไสยศาสตร์ไสยเวทเนี่ยแต่ทำไมคนที่เขาทำถนนหมดเป็นหมื่นหมื่นล้านนะไม่คิดว่าทำพิธีขอขมาเถอะมันจะได้จบ
อืม
เนี่ยอย่างเมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมที่พระรามสองต้องปิดสนิทเลยเพราะอะไรฮะคานตกลงมาเขาบอกว่าไอ้ตัวเชื่อมเนี่ยมันไม่มีมาตรฐาน
อืม
โอ้ฟังแล้วใจหายเลยแล้วถ้ามันมาตรฐานตอนที่รถวิ่งนะอะไรจะเกิดขึ้น ใช่ไหมอาจารย์มันพังตอนนั้นน่ะ
นั่นแหละอุบัติเหตุนะมันก็มาจากความไม่มาตรฐานในการก่อสร้าง
ฮะ
นะ ถนนหนทางก็ดีหรือแม้กระทั่งอาคารต่างๆก็ดี
ครับ
ถ้าไม่ได้มาตรฐานจริงๆแล้วเนี่ยอันตรายมาก และโดยเฉพาะสังคมไทยก็รู้ๆกันอยู่ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามต้องมีใต้โต๊ะ
โอ้โห
พอมีใต้โต๊ะทุกอย่างมันก็ผ่านหมด
ครับอาจารย์
ทีนี้พอระบบนี้มันยังอยู่ความมาตรฐานมันไม่มีหรอกไม่ว่าอะไร นะ
เพราะว่าใต้โต๊ะเรียบร้อยไปแล้ว
ใช่ พอใต้โต๊ะมีใต้โต๊ะปุ๊บก็เซ็นผ่าน
อืม
ผู้ที่รับชะตากรรมก็คือประชาชนไง
ดูไม่จืดนะถ้าเรากำลังขับรถ บนไอ้สะพานอันเนี้ยนะแล้วตกลงมาเนี่ย
อืม
โอ้โหฟังแล้ว
ไอ้ถนนกับพื้นราบนี่ไม่มาตรฐานยังไม่เท่าไหร่นะเต็มที่มันก็เป็นหลุมเป็นบ่อไป
ครับ
<laughs> แต่ไอ้ที่มันเป็นสะพานนี่สิ
โอ้โห
อันตรายมากๆอันตรายมากนะ
อันตรายนะอาจารย์อันตราย นะ
อืม
มันก็มีอะไรแปลกๆที่เหตุแห่งความตายนะอาจารย์อย่างเมื่อเร็วๆนี้ที่เครื่องบินตกใช่ไหมเครื่องบินตกสาเหตุคือนกตัวเดียวทำให้เครื่องบินตก
อืม อืม
นะฮะมันก็แปลก แม้แต่โดรนที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย นกมันเข้าไปจิกตัวเดียวอาจารย์6-7 หมื่นนี่พังเลยนะฮะตกเลย
อืม
นกที่เป็นสัตว์ที่เรียกว่าหายนะจริงๆนะอาจารย์ ตอนนี้เราจะกลับมานะฮะวัตถุมงคลที่เป็นรูปแบบของงูใช้คำว่างูนะฮะของท่านอาจารย์คมเนี่ยท่านอาจารย์คมออกมาครั้งแรกเมื่อปีพศอะไรครับงูเนี่ยครับ
น่าจะปี2555นะ55 56เนี่ย2 ปีเนี้ย
ก็
เอาตั้งแต่สมัยยังอยู่ที่วัดบางกุ้งอยู่นะ
ถือว่านานมากนะอาจารย์นะฮะ
ออกรุ่นเนี้ยยังตอนที่ยังบูรณะวัดบางกุ้งใต้อยู่
ครับ
นะปี56 เรียกพศเขามีอยู่
ฮะ ฮะ
เพราะว่าชุดเนี้ยอ๋ออันนี้ปี55นะอันนี้ทำก่อน
อ๋อครับอาจารย์
ส่วนอันเนี้ยก่อนอันนี้น่าจะอันนี้51สี่เหลี่ยมเนี่ยนะ
อ๋อครับครับอาจารย์
อันนี้ปี51แล้วนี้ปี55แล้วมาออกอันนี้ปี56
ครับ ตอนแรกเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมก่อนนะอาจารย์
เป็นสี่เหลี่ยม
เนื้อผง
เป็นบล็อกที่แกะขึ้นมาง่ายๆยังไม่ละเอียด
อืม ครับ
นะ
แต่ก็สวยนะอาจารย์นะ
พอมารุ่น2รุ่น3นี่บล็อกละเอียดขึ้น
อืมครับอาจารย์
นะ ก็อย่างนี้แหละก็คือเราไปศึกษาความเป็นมา
ครับ
ตามความเชื่อของคนโบราณเรื่องเกี่ยวกับงูว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เป็นสัตว์แห่งโชคลาภนะเป็นงู
ครับ
เจ้าที่บางเป็นงูปู่โสมเฝ้าทรัพย์บางอะไรบ้างเนี่ย
ครับ
เราก็คิดว่าเอ๊ะมันก็น่าจะเป็นเครื่องรางหรือวัตถุมงคลได้และโดยเฉพาะ งูถือเป็นสัตว์พิเศษอีก ตระกูลหนึ่งนะ ที่ได้รับเกียรติ ให้นำมาบรรจุไว้ใน12นักสัตว์ อย่าลืมนะ
อ๋อครับครับ
สัตว์ <coughs> เดรัจฉานทั้งหลายบนโลกเนี่ยมันมีนับพันนับหมื่น
ฮะ
สายพันธุ์นะ
ครับ
นับพันนับหมื่นสายพันธุ์แต่มันถูกคัดเลือกให้มาเป็นนักสัตว์แค่12สายพันธุ์เท่านั้น
ครับ
แล้วก็มีงูเนี่ยร่วมอยู่ด้วย ก็แสดงว่าเขาต้องมีที่มาที่ไป นะ
ครับ
คนโบราณต้องมีความเชื่อถือและศรัทธา ประวัติความเป็นมาเป็นไปของงูจึงได้นำมาบรรจุไว้ใน12นักสัตว์ด้วย <coughs> เราก็เลยสร้างขึ้นมา แล้วก็ <coughs> ทำเป็นขนาดตั้งบูชาประจำบ้านประจำร้านค้าอะไร
ครับ
ถือเป็นวัตถุมงคลหรือว่าเป็นรูปเคารพในเชิงสื่อสัญลักษณ์ก็แล้วกัน
ครับ
ถือเป็นเชิงสื่อสัญลักษณ์นะ ของสุขภาพนะ ของสติปัญญาและการทำมาหากิน
แล้วทำไมมีความเชื่อว่าถ้าเกิดผู้หญิงนะครับฝันว่างูรัดเนี่ยจะมีเนื้อคู่ครับอาจารย์
งูรัดงูกัดนะ
อ่า
อันนี้เราก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันมีความพัวพันหรือสัมพันธ์ยังไง
ครับ
แล้วถ้าฝันแบบนี้แม่นซะด้วยนะ
ใช่ครับอาจารย์
แม่นซะด้วยนะฝันว่างูกัดงูรัดเนี่ย นะ <coughs> ถ้าฝันว่างูรัดตัว
ครับ
อันนี้จะมีคู่แน่นอน นะ
อืม
มันอยู่ที่ว่ามันรัดในช่วง ส่วนใดของร่างกายนะ รัดช่วงต่ำช่วงกลางตัวหรือว่าที่คอช่วงสูง อันนั้นก็จะบ่งบอกถึงสถานะ ของผู้ที่จะเข้ามา
ช่วงต่ำ
ช่วงต่ำก็เป็นคนระดับล่าง
อ๋อ
เป็นคนระดับล่างอาจจะเป็นชนชั้นกรรมอาชีพแล้วพวกนี้นะ
ช่วงกลางครับ เออพวกเรา
มาพวกเรานี่แหละ
อ่าฮะ
ถ้าเป็นช่วงกลางก็เป็นนั่นแหละเป็นระดับกลาง
สูงขึ้นมานิดนึง
แต่ถ้าหากว่ารัดคอเนี่ยจะเป็นชนชั้นสูง
ครับ
ที่จะเข้ามาเป็นยังไง
แล้วถ้าเกิดในฝันรัดคอจนเราตายเลยนะอาจารย์
มันไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่เคยมีใครฝันขนาดนั้น นะ ถ้างั้นก็รักจนตายแล้วมั้ง
รัดจนตาย
แต่ถ้ามันกัด ไม่ค่อยดี
ไม่ดีนะ
ถ้ามันกัดเนี่ยมักจะมีปัญหาเดือดร้อนเรื่องเพศตรงข้าม
อ๋อ
ให้ระวังจะถูกหลอกถูกลวงอะไรพวกนี้นะ
จะถูกหลอก อืม
จะต้องระวังเลย
ไอ้พวกเล่นโซเชียลต้องระวัง
นะ ต้องระวัง
ระวังนะไอ้พวกที่เรียกว่าขอเป็นเพื่อนนี่ระวังเลยโซเชียลนะฮะอาจารย์
ใช่อันนั้นคืองูกัด
ครับ
ถ้างูกัดนี่มาไม่ค่อยดีอ่ะต้องระวัง
อืม
แต่ถ้างูรัดนี่มีปัญหา
ยิ้มเลยนะฮะ มันเกี่ยวกับไอ้พวกงูกินหางอะไรไหมฮะพูดถึงว่างูกินหาง
โอ้ถ้างูกินหางถ้ามันเป็นของจริงนะ
เออ
ที่มันกินหางของมันเองจริงๆแล้วเราไปเห็นเข้าเนี่ยโบราณเขาเชื่อว่า นะ มันจะเป็นเครื่องรางหรือวัตถุมงคลชั้นเยี่ยม เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภและความเจริญรุ่งเรือง
อืม ครับ
และถ้าหากว่า มีครูบาอาจารย์เก่งๆอย่างทางสายเหนือสมัยโบราณนะ ไปให้ท่านทำพิธีกรรมหรือปลุกเสกให้เนี่ย เอาไว้ใช้เป็นเครื่องรางประจำตัวเมื่อเอาครอบหัวปุ๊บเนี่ยมันล่องหนเขามองไม่เห็น
อ๋อ
ไม่มีใครมองเห็นเขาว่างั้นนะ
ครับครับ
แต่ต้องได้เห็นกับตานะ
อืม
ปัจจุบันนี่มันไปทุบงูแล้วก็จับหางยัดปากแล้วก็ <laughs> เอามาโฆษณาขายกันเยอะแยะ
เนี่ยกำลังจะบอกเลย <laughs> มันจับอย่างนี้เลยอาจารย์
เยอะเดี๋ยวนี้ อะไรที่ไม่ได้เห็นกับตาหรือว่าไม่ใช่ของที่ตกทอดมาจากบุคคลที่เชื่อถือได้จริง
อย่าไปเชื่อ ครับ
เชื่อไม่ได้หรอก
กลับมาเรื่องการสักลายงูบนตัวร่างกายนะครับอาจารย์ครับเขาสักเพื่ออะไรครับอาจารย์
ก็หนึ่งนะ ก็มีครูบาอาจารย์ท่านนำเอารูปของงูไปผูกเป็นยันขึ้นมาแล้วแต่ว่าจะทำเป็นยันในเชิงไหน ทั้งเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์แคล้วคลาดปลอดภัยหรือคงกระพันชาตรีก็แล้วแต่
อ๋อ ครับ
นะ อันนั้นมันอยู่ที่ศิลปะและ ศิลปะ แต่ทีนี้รูปลักษณ์หรือสัญลักษณ์ของงูเนี่ยดั้งเดิม มันมีความศักดิ์สิทธิ์ของมันอยู่แล้วไง
ครับ
นะมันมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว ก็เลยเอาความศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อดั้งเดิม มาผสมผสานกับศิลปะ นะ มันก็กลายเป็น <coughs> ศาสตร์และศิลป์
อ๋อ
สักเป็นรูปงูแล้วแต่ใครจะสักเป็นรูปงูเห่า หรือว่าสักเป็นรูปงูธรรมดาไม่มีแผ่แม่เบี้ยอะไรก็แล้วแต่
ความแตกต่างของไม่แผ่แม่เบี้ยกับแผ่แม่เบี้ยนี่ต่างกันไหมครับอาจารย์
ต่างไอ้ต่างไหมมันก็ไม่ต่างจริงๆแล้วมันก็ไม่ถึงกับต่างนะ มันก็แล้วแต่อุปเทศของใครจะทำอย่างไหน
ครับ
บางคนก็อาจจะ มีอุปเทศว่าถ้าแผ่แม่เบี้ยเนี่ยถือว่าเป็นทางอำนาจ
อ๋อ
เพราะพร้อมที่จะฉกกัดจะสู้
จะสู้ฮะอาจารย์
แต่ถ้าแบบเนี้ย เขาไม่ได้เตรียมต่อสู้ไม่ได้อะไร ก็เป็นทางเมตตาทางโชคลาภไปอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่อุปเทศ
ครับ อีกอย่างนะครับอาจารย์ ตอนนั้นที่ผมยังถ่ายแบบอยู่มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาสักรูปเป็นรูปผู้หญิงเปลือย
อืม
แล้วมีงูพันอาจารย์
อืม
ผมก็ถามสักเพื่ออะไรเขาบอกว่าโอ้โหเป็นลายยันต์ที่เรียกผู้ชายได้เรียกว่าไม่รู้จักจบจากเส้น infinity เลยจริงไหมครับอาจารย์ฮะ
อืม ผมว่าอยู่ที่ความเชื่อเขามากกว่า
เจ้าตัวเชื่อ
แล้วอยู่ที่ครูบาอาจารย์ที่สักเขาปลุกเสกยังไง
อ๋อ
ตัวนั้นนะมันเป็นแค่สัญลักษณ์เฉยๆมันเป็นแค่สัญลักษณ์
สัญลักษณ์
ทีนี้ผู้ที่สักและปลุกเสกนะเขาจะเสกแบบไหนให้มา
ครับ
เขาจะอาจจะเสกมนต์เสน่ห์ให้ เสกให้
แต่ว่าหน้าตาผู้หญิงคนนี้ผมว่าไม่สักก็มีเสน่ห์นะมันก็สวยอยู่อาจารย์ เออไปสักงูเข้าไปก็ดูให้แหมนะคนเรา
<laughs>
<laughs> อีกอย่างนึงครับอาจารย์ทำไมภาคใต้ฮะเขามีความเชื่อเรื่องบองหลาว่าโอ้โหเป็นเทพเจ้าฮะอาจารย์นะ
ก็เป็นบรรพชนเหมือนกัน
เหมือนกันนะ
นะ เขาจะถือว่าเป็นบรรพชนของเขา
ฮะ
มันก็มีหลายๆชาติพันธุ์ที่ นับถือ สัตว์เดรัจฉานเนี่ยเป็นบรรพชน ไหม
อืม
บางเผ่าพันธุ์นับถือจระเข้
ใช่ฮะอาจารย์
บางเผ่าพันธุ์นับถือสุนัขหรือหมาบางเผ่าพันธุ์นับถือตะกรวด
อ๋อ
เห็นไหม มันมีที่มาที่ไปคือมันเป็นตำนานของชาติพันธุ์
ครับ
แต่ละชาติพันธุ์เขามีตำนานอะไรมา อย่างทางใต้เนี่ยโอ้โหนั่นเขาเป็นร่ำเป็นสันนะความเชื่อที่สืบสานกันมาหลายชั่วคนนะ
ความเชื่อ อ๋อครับอาจารย์
ว่างูจงอางเนี่ยคือบรรพชน
บองหลานะครับบองหลา
บองหลาเขาเนี่ยนะ
แล้วก็แปลกนะทำไมมันตัวหัวหึมาเลยอาจารย์ตัวมันใหญ่ฮะ
ว่าภูมิอากาศ อาหาร
อ๋อ
นะ เพราะว่าสัตว์ต่างๆที่จะอาศัยอยู่ในแต่ละภูมิภาคเนี่ยมันจะต้องมีระบบนิเวศของเขา ภูมิอากาศอาหาร ตรงไหนที่ถูกกับเขาและอุดมสมบูรณ์นะ เขาก็ตัวโต
แล้วผมอยากให้อาจารย์วิเคราะห์นิดนึงนะ จระเข้ไอ้งูพวกนี้นะอาจารย์เป็นสัตว์คุ้มครองนะ
อืม
ไปตีเขาไม่ได้ เอาแล้วเกิดวันดีคืนดีผมพาลูกไปว่ายน้ำมันกินผมทั้งพ่อทั้งลูกอ่ะแล้วงูมันกัดผมกัดเมียผมตายอ่ะ
ไม่ใช่ถ้า งูมีพิษนี่ตีได้นะฆ่าได้
เห็นเขาว่างูจงอางนี่เป็นสัตว์คุ้มครองนะงูเห่าด้วย
งูเห่านี่ไม่เขาไม่ได้คุ้มครอง
นะ
งูอื่นที่งูที่ไม่มีพิษ
อ๋อบางอย่างใช่ไหมเออ
พวก งูสิงงูอะไรพวกนี้นะพวกนี้จะคุ้มครอง
อ๋อเออใช่งูสิงอ๋อ
เหตุเพราะว่าเขาไว้กำจัดหนู
อมอ๋อ
ให้มันไอ้วงจรอาหารวงจรชีวิตและระบบนิเวศมันจะคงอยู่
อ่า
แต่ถ้าเราไปกำจัดงูทั้งหมดอย่างเงี้ย หนูมันจะขยายพันธุ์เยอะ
อ๋อ
แต่ไอ้งูเห่าเนี่ยเขาอนุโลมให้เหตุเพราะมันมีพิษกัดตาย
อันนี้มันเคยมี เจ้าของร้านอาหารไม่เอ่ยชื่อนะเขาดังอ่ะเขาดัง เขาบอกว่ากินงูเห่านะอาจารย์นะ แล้วกลิ่นสาบของงูเห่าเนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวคนแล้วงูเนี่ยจะเข้ามาหาถึงบ้านเลยจริงไหมอาจารย์
ถ้าหากว่าเรากินบ่อยๆ มันเป็นได้
อ๋อ
นะเวลาเหงื่อออก
งู
เหงื่อออกสาบงูมันจะมี
มันมาเลย
มันเป็นจริงแต่ถ้ากินบ่อยแต่ถ้าไม่กินบ่อยไม่เป็นไรหรอกร่างกายมันขับออกหมดอ่ะ
อ๋อ ขับออกหมดนะฮะอาจารย์ แต่อาจารย์ทานไหมงูอาจารย์
ไม่
ไม่ทานเหมือนกัน เห็นเขาว่าเป็นข้อห้ามใช่ไหมสัตว์ที่มีลำตัวท้องติดกับพื้นดินนี่อย่าไปกิน
ก็คือจริงๆไอ้ห้ามเนี่ยเขาห้ามภิกษุสงฆ์
อ๋อ
ห้ามกิน
ชาวบ้านได้
แต่ฆราวาสเขาไม่ได้ห้าม
อ๋อ
แต่ทีนี้มันก็อยู่ที่ว่า ไปเรียนไสยศาสตร์บางสายนี่เขาก็จะห้าม แล้วโดยเฉพาะการสักกันงูเงี้ยนะสักกันงูกัดเงี้ยเขาห้ามกินงู
ฮะ อ๋อสักได้นะอาจารย์กันงูกัดอ๋อ
สมัยผมรุ่นๆผมก็สักนะ นี่ท้องแขนเนี่ย
อ๋อ
ไอ้เนี่ยสักกันงูนะ
แล้วทุกวันนี้อาจารย์สมบัติท่านสักได้ไหมกันงู
ไม่ได้เพราะเราไม่ได้เรียนยันนี้มา
อ๋ออ๋อต้องเรียนนะ
ต้องเรียนต้องศึกษาตกทอดกันมา
อ๋อ
นี่เป็นหลวงตาชื่อหลวงตาคำแกมาจากพิษณุโลก
แล้วอาจารย์ไม่ถ่ายทอดให้อาจารย์สมบัติ
อ้าว ผมก็ไม่ได้เรียน
อ๋อไม่ได้เรียนเหมือนกัน
หลวงตาเขาสักให้
อ๋อ
แกก็สักเป็นอย่างเดียวอย่างอื่นแกไม่เป็นเลยแกเรียนมาอย่างเดียวสักกันงูเท่านั้น
กันงูเท่านั้น
เวลาไปบ้านญาติพี่น้องที่ไหนต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะแกก็จะมีเข็มสักมีเครื่องมือแกมาด้วยพร้อม ถ้าใครจะสักแกก็สักให้เลย
งูเท่านั้น
งูเท่านั้น เหมือนจะสักได้ 2-3 รูปแบบ
อืม
นะแต่เป็นตัวนี้แหละคาถาเดียวนี้เท่านั้น
แต่สวยแต่สวยนะฮะก็ดูแล้วก็โอเคนะใช้ได้ใช้ได้อืม
แล้วก็ สมัยนั้นนะเท่าที่เห็นนะ บางคนเนี่ยเขาออกจับงูจับอะไรนี่นะ งูกัดเขาไม่เป็นไรจริงๆนะ
เออแปลกเออแปลกนะ
งูเห่าเนี่ย ถ้ามันเจ็บหรือมันปวดนะ
ฮะ
ให้ดื่มเหล้าซะหาย ไม่เคยไปหาหมอกัน
อ๋อแปลกนะฮะแปลก
ซึ่งเนี่ย เราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่ามันเป็นไปได้ยังไง แค่อักขระเรียกยัน
ครับ
นะ
แต่อาจารย์ก็ไม่เคยโดนงูกัด
ไม่เคย
อย่าโดนดีกว่า
หนึ่งก็คือห้ามกินงูสองห้ามฆ่างู
อ๋อ
ข้อห้ามมีแค่สองอย่าง
กินกับข้า
อย่างอื่นไม่มีห้ามเลย
แล้วสำนักของอาจารย์มีงูไหมฮะมีไหม
มีสมัยก่อนสำนักเก่านั่นมี
ไม่สำนักปัจจุบัน
ที่นี่มันไม่มีน้ำจะเอางูที่ไหนมา
น้ำมันเกี่ยวอะไรกับงูครับอาจารย์
ไม่มีน้ำงูมันจะอยู่ยังไง
ก็น้ำประปาไงอาจารย์มันไปกิน
มันเปิดก๊อกไม่เป็นนะ
มันมีที่ขังอยู่อาจารย์
ไม่ได้ งูน่ะต้องมีแหล่งน้ำ
อ๋อ
ถ้าตรงไหนไม่มีแหล่งน้ำไม่ต้องไปกลัว
ไม่มีงู
ไม่มีงูอยู่หรอก
อื ม
นะนอกจาก มันพัดหลงมามันจะเดินทางมันจะผ่านไปอย่างเงี้ยเป็นไปได้
อ๋อผ่านมาเที่ยว
ถ้าอยู่ประจำไม่มีแน่แต่ถ้าสำนักเก่าเนี่ยเยอะ
แวะนิดนึง โอเคฮะ ครับ
ออกมาบ่อย งูเห่าทางนั้นที่ออกมา
โอ้โหน่าดีๆทั้งนั้น ตอนนี้กลับมาอีกทีครับอาจารย์โดยสรุปนะฮะอาจารย์นะ ในรูปของงูเคารพกับห้อยคอ อาจารย์พร้อมให้บูชานะฮะ
มีของมีตั้งนานแล้วหลายปีแล้ววะ
มี ครับปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะฮะ
10 10อันนั้น51 61
ครับ
10 กว่าปีแล้ววะ
ครับ
10 กว่าปีแล้วทั้งนั้นเลย
ใช่ฮะอายุเป็น10นะเป็นอยู่ตั้งแต่สำนักเก่า
อืม ฮะ
ก็ติดต่อคุณสุทินนะฮะคุณสุทินเราก็เบอร์
ฮะ
ID Line นะฮะ
อ่า
ก็ถือว่าเป็นจัดส่งเร็วนะฮะจัดส่งเร็ว
ครับ
ความแตกต่างของรูปงูกับที่ห้อยคอครับอาจารย์เขาต่างกันยังไงครับอาจารย์
มันไม่ต่างหรอก มันแล้วแต่ บางคนชอบแบบพกพาติดตัว บางคนชอบตั้งบูชาในบ้านร้านค้า นะ ส่วนอานุภาพหรือความศักดิ์สิทธิ์ไม่ต่างกันหรอก
ครับ
แต่ก่อนเคยทำเป็นหล่อด้วยเงินก็มีเป็นจี้หล่อด้วยเงินหมดไปนานแล้ว อันนั้นส่วนมากต่างชาติเอาหมด
เครื่องราง ของท่านอาจารย์คมแปลกอยู่อย่างทำเป็นรูปอะไรไอ้สิ่งนั้นจะเข้าบ้าน
ฮะ
งูนี่เข้าไหมอาจารย์
ก็แถวนี้มันไม่มี
ไม่เกิดผมเอาไปบูชา
อ๋อก็ไม่รู้เหมือนกันถ้ามันมีงูมันก็เข้าไปดิ
ก็พูดเล่นสนุกสนุกนะยังไงก็คิดว่าถ้าเกิดมาก็ขอให้มารัดเป็นผู้หญิงนะจะได้เนื้อคู่สักทีนะหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะโทรมาที่เจ้าพระยาแชนแนลเดี๋ยวแนะนำให้ยังไงวัตถุมงคลพร้อมจัดส่งนะครับเป็นราคาเบาๆนะฮะคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์คมเดี๋ยวให้ท่านอาจารย์คมพักนะครับ
อืม ฮะ อืม อืม ครับ ครับผม
ครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ